ปีหน้า
ข้าวเพิ่นจักชอบมันพอ
นำไปเฮ้อไปเฮ้อไปปั้นเฮ้อไปไป
สอบเครื่องบนไทยนะ
ข้าววีฮอดนั่นแหละเอาห้าชอบมันกูเลี้ยวอยู่นี่
โกย
เขาได้หกสิบให้พอสอบเครื่อง คิดว่าเป็นพี่น้องกันเออเอาก็เอาอ่ะ
สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็อันสิมากินแบนะหลังจากอันพอคอยปั่นข้าวแล้วเบิดละ แล้วเพิ่นก็อันโซนทีมงานเพิ่นอีได้มากินแบมื้อนี้ซื้อแบมา ตัวใหญ่แต่ หมดทีมงานนะ กินแบ กินบ่ผมมาเบกะกินน้ำขาวอยู่บ่
บ่คาลัม
คาร่ำ
คลัม
อืม เขาขูดคนแบนั่น เรียกกินลาบเลินแบ
แต่ ท้องกับแค่ลุมมันก็มีเลย อาจารย์ แน่
แพ้ป่ะอืมเพราะอะไรเละฮัดมืออืม แม่
เรียกไหม
เสื้อมีดนะนะ
นี่โป๊ขาวแค่นั้นเราเอาบุเรกอะดำไม่ดำไปล้างขี้มากมียักษ์
มือพอได้ไหนกับมือสะอาดหมอเอ้ยซิม
อืม
ไปขี้กันนะผมมา
ก้อยเห็ดนอนเพียน้ำสีนมัน เอาสินค้ามันนะ
มา ได้เฮากิน
มองดิฟโลด เอาแม่ตาดิฟ
สองคาขนาด
เอ็ดอันพี่เริ่มวันนี้นะ
เอ็ดมาเพช่วยมาเพได้นี่
เออ
เอาบ่สันเท
รถบ่ยืน
อ่าอ่า
เพ้อตุ๊ดเนี่ย
เอาบ่สัน
พอเอ็ดจอยจุนะ
หืม
เอาบ่สัน
เจ้าว่าเอ็ดจอยจุใช่
พอมาช่วยมาเพ
บ่ได้ กูกินสะอาดแห้งเต็ก
เออ
บ่
จ่อยนะ
เฮ้ยดอน
อลี
มีเอ็ดอีซัมบ่เฮ้ย
มาเพได้จุนี่นี่
ทั้งจุทั้งเพียก็ได้แล้วแต่ มักในแบบได้เห็ดเราได้บ่ได้อันอันน่าได้ไหนไหน แล้วแต่ผู้ได้มากินแบบได้เห็ดเราเด้อ
เอามาไอ้จอยจุผัดเฮาเอ็ด
เชิญยืนมีดน้อยนะ
ไปที่นี่นะ
เอามาด้วยสะพานนะ
อันนี้ก็ได้แต่ว่า
ยืนให้แน่
ขี่มันถึกหนาละ ขี่มันหรือเพียมันวะเพียมันเนาะ ก็ขี่มันบ่คักได้
นี่เฮากะสีอันนั้น สะก็พายมาก่อนนะ อย่าปิ้งตับมัน ตับแบ โก้ยโก้ย เดี๋ยวนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ ปิ้งตับมันนี่ตับแบ <laughs> ปิ้งตับมัน เดี๋ยวไปเบิ่งเขานั่นก่อน ฮัลโหลมันนี่นะพ่อ
พี่อ่ะเห็ดแจ้วพี่อ่ะ
เจ้าเพเพแบ เจ้าขี้แบ
พี่อ่ะ ผมไปจ้างงอนพี่อ่ะ
อ้าวมันก็คือขี้แบเฮ้ย
พี่อ่ะมันได้
ก็มันก็คือขี้ละ
โมแมนพี่อ่ะ
หึ ก็ขี้แบก็คือขี้แบ
จะไรอันพักได้อยู่ใช่
ก็แลอยู่ผู้
อ่าจะ
อ๋อเสือก็
มือห้าอยู่
<laughs> เสียบคักบ่
พักน้ำไป ซอยจุแจ่วพี่
โนน้ำมือบ่ไปได้โนน้ำมันเกิดมาคิด
โน่นน้ำมือนะ เพื่อบอลชินก่อน
เอาพักบังเอา
อืม
ผักกับมันคมนี่แหละเนาะ
อ้าวนี่อันนี้อันจุนี่นะ
บ้าเลย
ผมอำล ซอยจุป่ะตัวนี้นะ
อืมจุนี่
อืม เด็กบีกับมีนี่
มีอยู่ดีจ้ะ มาพยังเอาเลย เชื่ออะไรกันช่างพระ
เอารถพกมา
แต่การโคน ขันมะนาวมานี่ดีกว่า
นี่คันนี้
ก้อยกินลูก นี่ ก็เจอแล้ว จุเอาลงก่อนอันนี้นะมันถ่ายรูปไม่เห็น
ขาโคมแห้งครับ
เออ ลงก่อนเออ ก็เจอแล้ว
อืมปิ้งตับอ่ะก็ยังไม่สุกอยู่ ป่าข้าวเฮาสุกแล้วเฮาก็สิอันเท่าข้าวก่อนนะ มันสุกแล้วนี่กะ เออสุกแล้ว ถ้าน้องค่อยมาแล้วค่อยสิกินกับน้องค่อย ฮะ จี้เพิ่นนะ
ซีนซีน
พื้นท้องมันบ่
เป็นแล้ว สันคอมัน
อะไรนะ
เงื่อนเลยนะ
ปีงอะไร
ตัวนี้
ตัวปีงไงนะ
จัก ไม่รู้ไม่รู้
จะมีเป็นปีงหมดโก้ขี้เทา
น่าเอาไปเลยตัวนี้นะ
นี่เราไปนะ
ลูก อายุมอนี่บอก
อบบันนี้นะ
น่าจะบอกแนวเลยปักจะชื่อได้
พอเอ็ดอบบอลพอพ่อห้ามอนเลยบอก
เอออบเอา
เดี๋ยวโคบอยู่โคโคแล้วแต่
ผักห้ามอนผักอบกระดูกมันสีมัน อันนั้นล่ะ ปิ้งเอา นี่ก็เขาล้างพุงมัน ล้างพุงไป
ข้างหน้ามันเนี่ยข้างหน้ามันเนี่ย
นี่บ่นี่แหละอันหัวมาหน่อยมันละ
ทำไมเบิ่งจะเดิบเบิ่งจะเจอเด้อปิงนะจะได้มาคาบไปได้เลย
โอ้ยเร็วเบิ่งอยู่
มากันเลยมึงอยู่ มากันเลยมึงอยู่
นะอีพ่อ
ไพ่มานะไพ่มานะ
ตะพานภาษีมาแล้ว
ไม่เพื่อถามดูไม่เพื่อ
มาไอ้เพิ่นลุง บัดแม่เพิ่นปั่นข้าวแม่น่ะเพิ่นน่ะตัวนี้น้อยหนึง เออ ตัวนี้น้อยหนึง
เห็นว่าไปทำกินซื่อๆนี่มดแม่ได้ทำกินซื่อๆได้
ปั่นอันปั่นข้าวหน้าเพิ่นเพิ่นเนาะ
มาแม่เนี่ย
นี่แหละเบ
นี่นี่ใส่จุ
เอะ
โอ้ยกระเด็นกินเบิร์ด
กินมาหมดแต่ละคนนะมึงดูเขาเศร้าละ
เพชรมึงไงเขาเอา
ตัวนี้คักนะ
เฮ้ยลุงลองจำมึงด้วย
จำนี่โอ้โหโอ้โห
แซ่บ
แซ่บไม่แซ่บตีเนี่ย
ให้มัดเด้อ
เออเบกับอีพอซื้อมาหลายเพิ่นเบหน้าเพิ่นบีมี่
เบขายเข้ากูแล้วอะไรล่ะ
โก้ย
ตัวนี้ยำครับ
ซอง ซองแก๊สกู
อันเลิกก็เป็นขายข้าวเพิ่นทั้งหมด
เรื่องของเพื่อนทั้งหมดนะ
เออ
แบกันเพื่อน
เบนี่ขายข้าวกูแล้วพร้อมเอาห้าชอบพวก ลุกเบิดกู
โก้ย
นั่นหลับ
ข้าวหอดร้อยอยู่บ่เด้เฮาหมูอาหารชอบนะคะ
บ่ปีหน้า
ข้าวเพิ่นจักชอบมันพอ
ไปเฮอไปเฮอไปปั้นเฮอไป
ข้าววีฮอด
โอ้ย
มันกูเลี้ยวอยู่นี่
เขาได้หกสิบให้พอสอบเครื่องว่าเป็นพี่น้องกันเออเอาก็เอาอ่ะ
บ่เธอหน้านี่นํเฮอไปปั้นเฮอก็บีไป
อันโหปั้นเด้ ปั้นสามคืนไปแล้ว
มีหอดชำเด้อ
อันเพิ่นนะจะบงปลายหนึ่ง
ปิ้งนี่สุกมันกินมันดี
ปิ้งก็สุกรอ
มาปิ้งให้ลูกสาวนี่
เอาก็ชิซอยโฮชิเคอร์
ปิ้งเพราะมันนะมันมียาบ
แล้วก็อันนะ
พอเลิศตกพอ
ปิ้งอันนี้ซอยโฮชิเคอร์เชิญ แล้วก็ปิ้ง มาพ่อมาไอ้ปิ้งยังไม่สุกอยู่ ปิ้งพอดอกปิ้งซีนมันบ่พ่อมา
ปิ้งสินคอมาเลย
ชิ้นคอมันบ่นะ
อืม ชุดลายแล้วสินคอมันนี่
แซ่บนะ
อืม บ่สินมันลาย
เออเออแป๊บ
คนมันรอนะ
เราก็ชิมาปิ้งอันนี้หูเต็มหมดละ เบิ่งย่างดีกว่า เอาเสื้อด้วยไปเลยสุกแล้วบ่นี่นะ
ยัง
ไม่สุกอยู่ มา ทางเว้นทาง อือหือ
มันมีปิงตึง
มันมีมีบ่อนปิงล่ะอยู่บุญกับมีมีบ่เข้ามา
บ่มันฮะ
มีอยู่ก่อ
บ่มันนานมาแล้ว
เอาก็ ก็มันมา
มันมีแต่ควันทั้งหมดอยู่หั่นน่ะมันไม่มีแต่ ขี้เถ้าทั้งหมด
จุจุทางอื่นนี่เนาะ
มันจะติดเลยติดมันจะดับเลยดับ
เพิ่นจะเพิ่นดอกกัดกะ
แมวล่ะนะ
ไม่เอากัดบ่ น่าก็ไม่ซอยอันตับมัน ปิ้งสุกแล้วล่ะ อืม มีดกับมีตั้งมีห้าวอะไรเนาะ จ้าไป
ตัวนี้ปิงมันยังไง อืม
อืมซอยตับมันแล้วนะ กินข้าวไปโอ้มากินด้วย อืม มากินบ้างไม่เยอะบ้าง
ไม่แซ่บเลย
ปิ้งตับมาเอาละ ไอ้ปิ้งเอาไปช่วยละเดี๋ยวปิ้งเอาไป ว่า
ไม่บอก
ปิ้งยังเหลือสองตอนไป
ไม่รู้
แม่นแมวเอาไปปิ้งแล้วป่ะ เนี่ยอันนี้ก็ปิ้งแล้วนะ อู้ยังไม่สุกเลย ทั้งทั้งปิ้งทั้งกินเลย เดี๋ยวนี้ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคนฮอดห้าโมงแล้ว เขากำลังมาตานา เปิดกันมาตานาเซล หาอบปลาติ มีพักดำก็ได้อบกะ
นี่เชื่อเพมันเขาเชื่อขี้มันเด้
ขี้มันบ่ เสือเพ เพิ่เบิ่งเบิ่งแต่ละคนกะข้างงานเวลาเท่าเฮาแล้วยังไม่กิน
เอาข้างยังไม่ย่านยังเต็มอยู่
ชุกแล้วบ่แม่มากิน
ไข่ใหม่
โอ้ย
โอ้ หืม